เสื้อสวยจังเลยอยากได้อ่ะ อะ Robux ไม่พอ ไปเติม Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Happy X Robux มีตั้งแต่ rate 4ถึง rate 7ลิงก์ Discord ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Blox Fruits เหมือนเดิมแหละ เกมเดิมนะครับ ก็คือมี spoil อัปเดตออกมานะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปลงไปเลยนะ ก็เลยจะมาทำนะครับเป็น EP 2 นะครับ โอเค ก็อัปเดตน่าจะมาเร็วๆนี้ปะ คือผมเห็นอัปเดต spoil อัปเดตมันเงียบไปแล้วครับนะ แต่ว่ามีเพิ่มขึ้นมา ยังมีเพิ่มขึ้นมาอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะให้ดูอันแรกด้วยแล้วกันจากคลิปแรกด้วยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งหมดเลย ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมดาบตีเบานะผมอัพผลปีศาจ โอ้ย มา โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูทาง Discord ของทางเกมเลยนะครับ เข้าไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวเปิดก่อน อ่ะ เปิดขึ้นมา เอ้ย อะไรวะเนี่ย คลิปอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย Street Art โคลัมเบีย อะไรวะ อะไรวะโคตรมัน โอ้ไม่ใช่ละมาเดี๋ยว Discord มันเยอะครับของผม อ่ะนี่นะครับ Blox Fruits sneak peek นะฮะ ไหนอันเก่า อันนี้เก่าเกินอ่ะ อันนี้เก่าเกิน ก็อันนี้นะครับสองอันนี้นะครับจะเป็นอันเก่านะครับ ที่ผมเปิดให้ดูไปในคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนสองอันนี้เนี่ยจะเป็น อันใหม่นะครับอันที่เราดูไปนี่จะเป็น ผลสั่นสะเทือนนะครับ V2 แล้วก็ ผลน้ำแข็ง V2 นะครับ แล้วก็มีอันใหม่จะเป็นผลไฟ V2 แล้วก็ skill น้ำแข็งอันใหม่นะครับ แล้วก็นี่เลยครับทีเด็ด อัปเดตต่อไปนะครับโยรุจะเปลี่ยนรูปของดาบนะครับ จะเป็นการถือข้างหลังนะนี่แล้วมีอักขระเขียนได้ด้วยดิ นี่นะครับมีอักขระเขียน ไม่รู้ว่าเป็นอักขระหรือเป็นอะไรนะ <laughs> แต่ว่าจะเปลี่ยนการถือเป็นถือไปข้างหลังนะครับ ก็โอ้โหผมคนที่นี่พอดีเลยครบ10,000 คนพอดีเลย โอเคถามว่าเท่ไหมก็ โอเคนะสำหรับผมก็โอเคก็ไม่แย่นะใครคิดยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยผมอ่านทุกเม้นต์นะครับไม่ต้องกลัวโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มดูจากอันแรกเลย อันแรกนี้ก็คือจากคลิปที่แล้วนะครับคลิป spoil ครั้งแรกนะครับ พลังขึ้นเต่าไงโคตรเจ๋งอ่ะ <laughs> กระสุนวงจักรกระสุนวงจักรเสริมพลังขึ้นเต่า เนี่ยผลสั่นสะเทือนอ่ะโคตรเท่อ่ะดูดิ นะอันนี้ก็คงน่าจะได้ดูกันไปแล้วเนาะจากคลิปที่แล้วนะ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผลน้ำแข็งนะครับ อ้าว คลิปดูไม่ได้ ทำไมดูไม่ได้วะ ไม่เป็นไรนะครับใครที่อยากดูนะครับก็ ดูใต้คลิปได้นะไปดูคลิปอันเก่าของผมได้นะแต่ว่าหลักๆในคลิปนี้จะมาเปิดให้ดู2อันนี้นะครับ นี่นะเดี๋ยวเราดูอันแรกกันก่อนเลย แย่แล้วดูไม่ได้ What the fuck ทำไมดูไม่ได้ อันนี้ดูได้งั้นดูนี้ก่อนเลย นี่นะเป็นผลไฟ V2 นะครับ สกิล X นะครับ เราหยุดก่อนนะครับนี่นะครับสังเกตว่าจะมี skill ใหม่นะครับ Burning Blade Permanent Blade Bird นะครับแล้วก็ Shattering Eruption นะครับแล้วก็ Flame Destroyer แล้วก็ Rocket Flight นะครับ เขาโชว์กี่ skill ครับไปดูครับอันนี้เป็น skill X นะครับ skill X โคตรเจ๋งอะ skill X โชว์ skill เดียวหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดอ๋อโชว์ Rocket Flight เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นการแบบกดปุ๊บจะพุ่งไปข้างหน้าหรือเปล่า Rocket Flight นี่เดี๋ยวเราดูเขากดนะครับ กดดีกว่าวะ กดนี่พุ่งไปไม่รู้ว่ามันบินได้เลยหรือเปล่าหรือว่าแค่พุ่งไปเฉยๆนะอันนี้ผมไม่รู้นะครับ หมดแล้ว แล้วทำไมคลิปนี้ดูไม่ได้วะ ทำไมคลิปนี้ดูไม่ได้โอเคผมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันหลังจากที่คลิปดูได้เดี๋ยวผมไปแก้แป๊บ โอเคครับ คือผมไปก๊อปลิงก์มาแล้วก็มาใส่ห้องนี้ครับตอนนี้มันดูได้แล้วนะครับแต่เรามาดูพร้อมกันเลย ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ หยุดก่อนนะครับอันนี้เป็น i 2 i 2ทำไมไม่เขียนเป็น i i 2ข้างหลังตัวเดียวทำไมต้อง i 2 i 2อ่ะ skill จะมี ice spear ice sphere แล้วก็อะไรเนี่ย glacial surge ice dragon absolute zero ice skate เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าครับว่าเขาโชว์ skill อะไรบ้างนะ เยสเก็ตว่ะ ใช้บนอากาศได้ด้วยเหรอ น่าใช้บนอากาศได้ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าความเร็วมันประมาณไหนนะ ค่อนข้างเจ๋งนะค่อนข้างเจ๋ง โอ้นี่เป็น skill V นะครับ Absolute Zero นะครับ ใหญ่มาก skill วงใหญ่มาก โคตรโกง โอ้โห Ice Skating อย่างเอาอ่ะโอเคหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนะครับ ก็ ใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็พูดคุยกันได้นะ ผมอยากรู้ความคิดเห็นทุกคนนะครับแล้วก็ผม ฟาร์มจนเวลตันแล้วนะครับ คือกูเล่นมาตั้งนานเวลกูเพิ่งตัน คลิปที่แล้วผมพูดถึงไปหรือเปล่าวะไม่ได้พูดถึงเรื่องเวลไหม โอเคผมก็ ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะฮะก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย่ อัปเดตเร็วๆเถอะ
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.